ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เราชวนอ่านกันมาถึงตอนคำภาษาบาลีที่คนไทยเข้าใจผิดวันละคำ วันนี้คำว่ากาม ภาษาบาลี กาโมกามา กามัง แล้วแต่ ลิงควจนะวิภัตติ คนไทยเราเอาคำว่ากามมาใช้ในความหมายฝ่ายอกุศลเป็นส่วนมาก คือเป็นเรื่อง จิตที่คิด สกปรกด้วยกิเลส ก็เป็นเหตุให้ พอไปอ่านพระไตรปิฎก เจอคำว่ากามแล้วก็จะตีความผิดกัน ไปได้อย่างง่ายๆ เพราะในคำภาษาบาลีดั้งเดิม คำว่ากาม ใช้เป็นคำกลางๆ จะดีหรือชั่วก็แล้วแต่บริบท ที่มาเกี่ยวข้อง ถ้า มากับ ฝ่ายกุศลเช่น ธรรมกาโม ผู้ใคร่ในธรรม อย่างนี้แทนที่จะ เป็นอกุศลก็เป็นกุศลไป แทนที่จะชั่วก็เป็นดี งามจริงไป จึงต้องเข้าใจให้ถูกต้อง แล้วบางทีก็ คำว่ากามนี่แหละแทนที่จะแปลว่า ผู้ใคร่ก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกใคร่ได้เช่นคำว่ากามคุณ หรือที่คนไทยเราก็รู้จักดีใน คำว่ากามคุณห้า กามคุณห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะโผฏฐัพพะนี้มันหาคำไทยที่แปลตรงจริงๆไม่ได้ หมายถึงอะไรก็ตามที่มันมาถูกต้องกาย ทำให้เรารู้สึก หนาวร้อนอ่อนแข็งพวกนี้เรียกว่าโผฏฐัพพะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เรียกว่ากามคุณ ก็คือ เป็นเหยื่อของกิเลสนั่นเอง นี่ คำบาลีมันมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างนี้ จะไปรีบสรุปตัดบท หรือเข้าใจไปเองว่าฉันเข้าใจแล้วนี่แบบนี้เป็นการ สะเพร่าความประมาทในทางการศึกษาต้องระมัดระวัง ที่จริงแม้แต่คำว่า ตัณหากับฉันทะ ก็แปลว่าความใคร่ได้เหมือนกัน คือทั้งตัณหาทั้งฉันทะทั้ง กามเนี่ยทั้งสามคำเนี่ย ถ้าคำแปลสั้นๆในภาษาไทยมันเป็น คำเดียวกัน ควรจะเอามาพูดพร้อมกันได้โดยซ้ำแต่เพราะเรา ตั้งใจจะพูดแค่วันละ5 นาทีมันก็เลยต้องแบ่งเวลาพูดกัน คือมันแปลว่า ความใคร่ ความอยาก ความอยากได้ความต้องการ ความพอใจความพึงพอใจความยินดีอย่างเนี้ยได้ด้วยกันทั้งสามคำนั่นแหละ แล้วแต่ว่ามันจะไปอยากอะไรต้องการอะไร แล้ว แม้แต่ตัณหาที่ปกติก็ใช้ในทางอกุศล แต่ถ้ามาคู่กับ กุศลเช่นธรรมตัณหามันก็มีความหมายเดียวกันกับคำว่าธรรมกาโมนั่นแหละใช่ไหมฮะ หรือฉันทะถ้ามันมาคู่กับ ฝ่ายอกุศลเช่น กามฉันทะอย่างเนี้ยมันก็มีความหมายเท่ากันกับคำว่ากาม หรือตัณหานั่นเองเนี่ยมันก็ เราก็ต้องดูให้มันดีๆจะไปยึดเอาตามที่เราเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูบริบท ในที่มันมาร่วมกันมากมาย เป็นนั้นว่า คำว่า ตัณหาฉันทะและก็กามนี้เป็นคำบาลีอีกคำหนึ่งที่คนไทยเข้าใจผิดมาก จะต้องระมัดระวัง อย่าประมาทในการศึกษาเวลาไปอ่านพระไตรปิฎกจะต้องดูให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นมันก็หลงดงอักษรแล้วก็ตีความผิดไปได้อย่างง่ายดายนะครับ